ว้าวเทคขึ้นอีกแล้วครับ เหยียบคันเร่งส่ง ว้าว โอ้ยมันยังไงวะนี่ คานลงไปแล้ววะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สอง จะเทคขึ้นอีกแล้วครับ เหยียบคันเร่งส่ง เหยียบคันเร่งส่งนิดนึง ไม่ได้ขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับแต่ว่ามัน เฟสเฟ่ คุณต้องมาอุทยานแห่งชาติดอยภูคาก่อนครับถึงจะมา อ่างขางอ่างขางคิดไซไปหมด เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่เว้ย เฮ้ยคนวิ่งอยู่เว้ย ขึ้นเขาต่อเนื่อง อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าองศาแล้วก็น้ำอยู่ที่เก้าสิบเก้า มันก็จะยุ่งมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับผม ยังขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ ตากล้องถ่ายไปเรื่อยๆขึ้นอย่างเดียวเลย ยังชันได้อีกตอนนี้ขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปดองศานะขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ยังขึ้นต่อเนื่องครับพี่น้องดูนี่ โอ้ โอ้ขึ้นต่อเนื่อง นี่ครับ ฝั่งด้านขวามือก็เป็นเหวครับผม ฝั่งด้านซ้ายมือก็เป็นเหวตอนนี้ขับอยู่ถนนสันปันน้ำ อยู่บนภูเขาว้าว เปิ้ล กูเล่นกลางไว้ก่อนเหรอวะ ว้าว <laughs> หลับดีอีกกูดิสมาธิไม่ได้ไปไหนเลยอยู่เล่นอย่างเดียวเลย นี่ไงครับตากล้องดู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 ตากล้องอุทยานแห่งชาติดอยภูคาเรามาถึงแล้ว